ขอเวลาสักครู่นะคะพี่โดมคะพี่โดมคิดว่าภาษาไทยเนี่ยมีความสำคัญกับการทำงานของคนในแวดวงการบันเทิงยังไงบ้างคะพี่โดม พี่โดมคะได้ยินไหมคะ พี่โดม สักครู่นะคะ
ถูกต้องนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเป็นนักร้องด้วยการร้องเพลงมันควรจะต้องร้องที่ชัดใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นพื้นฐานของการออกเสียงการออกคำอยู่แล้วก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ
ค่ะแล้วพี่โดมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทยบ้างไหมคะ
เด็กเนี่ยตัวเองจะเป็นมีปัญหากับสอเสือมากณปัจจุบันนี้ยังพยายามที่จะพูดให้ชัดก็ยังไม่ค่อยชัดอยู่เพราะว่าเด็กๆเนี่ย
ถ้าเรือสี่พระยาโตแล้วเป็น ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับผม ครับขอบคุณนะครับ ผมใหญ่ไปเรื่อยๆ อ๋อสวัสดีครับ จริงปะเนี่ยโห ยอดอ่ะ ได้ไหมเดี๋ยวไปตรงรถตู้นะครับ ครับ
พี่ไปส่งเฉยๆ อ๋อ เลนกล้อง
ขอบคุณครับ
เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่
ได้ไหมครับ เอา เดี๋ยวใช่ ไม่รู้เลยครับเพลง ได้ไหม หลับตาปะเนี่ย ดีดูพิมพ์นะ ขอบคุณมากครับ ยืนแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ครับผมอ้าวอีกรูปหนึ่งครับ ขอบคุณครับ อะไรมาเร็ว ทำด้วยดิไม่รู้ ขอบคุณครับ
ขวัญใจเด็กเลยต้น
ไฮเจ็ด อ้าวเหรอ โหเอฟอย่างเดียวเปล่า
เก็บวิดีโอเหรอ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ ว้าว เดินตรงไหนเนี่ย โทษนะครับ ได้ไหมครับ
ไหนวะ
ได้ไหมครับ
อะไรกัน
ได้นะฮะ
เมื่อกี้ถ่ายแล้วนะ
โอ้ยไฮเทคมากอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ่า
อยากเป็นงองู
ไม่รู้อ่ะ
ไฮโซไหม
ได้ครับ
เกสจะได้ทุกอย่างเลยคุณ
เอาเลยครับ
เพลงอะไรมั่งคะ
ฮะ
เพลงอะไรมั่งคะ
ไม่บอก
ไม่หลวงตัวเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เจอกัน
นี่แยกไม่ออกไปไหนนั่นซ้าย
แต่น่ารักหวานจังบางหวาน